คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวของคอนเสิร์ตใหญ่ของวงในตำนานอย่างวง Tattoo Colour นะฮะต้องบอกว่าวงนี้เนี่ยโอ้โหเวลามีคอนเสิร์ตเนี่ยบัตรก็หลายคนแย่งกันบัตรเต็มตลอดแล้วก็สนุกสนานกันมากๆเลยเพราะว่าเขาเคยแสดงคอนเสิร์ตไปเมื่อปี
ค่ะ
2565 ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆนะฮะล่าสุดครับสี่หนุ่มพี่ดิมพี่รัฐพี่ตรงพี่จักก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทำให้ชาวนัวเนี่ยตื่นเต้นกันแล้วก็อดใจกันไม่ไหวกับคอนเสิร์ตกาลครั้ง5
ค่ะ อืม ค่ะ
Tattoo Colour Fest นะฮะเป็นคอนเสิร์ตภายใต้คอนเซปต์งานเฟสติวัลเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ตามแบบฉบับของ
ค่ะ ค่ะ
Tattoo Colour นั่นเอง
ค่ะ
ก็บอกว่าโอ้โหหลายคนแย่งบัตรกันแล้วก็บัตรหมดเลยนะฮะนี่เลยบรรยากาศก็จะเป็นความสนุกของคอนเสิร์ตเนี่ยเปิดตัวของ
อืม ค่ะ
Tattoo Colour นะฮะบนเวทียิ่งใหญ่เลยแล้วก็มีเรื่องของเพลงฝากที
ค่ะ อืม ค่ะ
อากาศร้อนๆและตั้งใจเรียน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้หลายคนกรี๊ดกัน
กรี๊ดค่ะ
สุดๆหลายคนก็คิดถึงกันเนาะแล้วก็มีการพูดคุยทักทายแฟนๆกันต่อมาครับไฮไลท์สุดพิเศษคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของเพลงแล้วแต่แม่คุณ
อืม
จากกันด้วยดีบ้านของฉันและเพลงเนรมิตเองที่มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาแล้วพี่กอล์ฟ
ค่ะ
Fucking Hero แล้วก็พี่โต้ง
ค่ะ
2P มาร่วมด้วยช่วงนี้คนก็กรี๊ดกันสุดๆเลยนะฮะเรียกได้ว่า
ค่ะ อืม
Tattoo Colour แล้วก็แขกรับเชิญเนี่ยเข้ากันได้สุดๆเลยแล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่หลายคนเขาก็มีการแบบถ่ายคลิปกันเต็มมานะเป็นช่วงที่ประทับใจมากๆมาอีกหนึ่งโชว์สุดอลังการครับกับเพลงนกน้อยนะฮะแล้วก็เพลงไลฟ์ที่อันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าแสงสีเสียงเนี่ยทำดีทำถึงจริงๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ ตรง Center Stage
จริง
อืมสุดยอดเลย
เขาบอกว่าเชื่อว่าแฟนๆชาวนัวจะจดจำไปตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือเราก็มีการได้พูดคุยกับทางด้านของวง Tattoo Colour นะก็มีการพูดถึงคอนเสิร์ตเขาบอกว่าโอ้โหจริงๆความฝันเนี่ยจัดงานใน Impact เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความฝันนะ
ค่ะ
จัดเต็มแน่นอนคอนเสิร์ตยาวๆ4ชั่วโมงแล้วก็เพลงประมาณกว่า60เพลงแล้วก็มีการขอบคุณแล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่คนเรียกร้องให้จัด2รอบแล้วก็บัตรขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เซอร์ไพรส์แน่นเลยอืม
จริงอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับวง Tattoo Colour ครับ
เกิดขึ้นแล้วข้างในใจ ฟังเพียงเธอฟังแค่เท่านั้นก็พอใจว่าฉันชอบเธอ ให้ฉันบอกเธอได้ไหม ว่าฉันชอบเธอ